บีมเขาเหนื่อย จะถึงแล้ว นี่ตอนนี้เราขึ้นไปเจดีย์นะ
ทางขึ้น ขับรถไปได้เขาบอกป๋าจะไป
ทางขึ้น ขับรถขึ้นไปจอดข้างบนแล้วก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไป ถ้าใครจะเข้าไปที่เจดีย์อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูวิว
แต่ ขอดูทางก่อนนะว่า มันแบบอันตรายมากไหม
ไม่น่าจะอันตรายหรอก
กระทิงตัวไหนหลุดมา
วัว
แล้วทางแบบสูงสูงชันๆอ่ะ โอ้วัวตัวใหญ่มากเลยบีม
อันตรายด้วยตรงนั้นอ่ะ และนี่คือป๊าพามาถ่ายให้ดูบรรยากาศเพื่อเพื่อพ่อแม่บางคนนะพาลูกมาและอยากจะเดินขึ้นเจดีย์ไปไหว้
ดูน้องบีมดิ เหงื่อท่วมหัวเลย
ไปเดินถ้ำมาเหนื่อยแล้วตอนนั้นที่เราไปวัดถ้ำแก้วอ่ะบีมป๋าบอกเลยว่าเหนื่อยน้อยกว่าเขาทำ เขาลำเลียงขึ้นไปก่อสร้างไงเออ
ก็สร้าง
พวกหินดินทรายเนี่ยเจดีย์อยู่ตรงนี้ แป๊บเดียวถึงแต่เดินดีๆนะเพราะว่า มันมันแคบทางเดินอ่ะอุ้ยตรงนี้วิวดีจัด
โอ้ลมเย็น
โอ้ลมเย็นนะ
นี่เขาทำ เขา
โอ้ บีตรงนู้นมีพระองค์ใหญ่ด้วย โอ้หายเหนื่อยเลยขึ้นมาเจอวิว
โอ้
ว้าว
คุณวัดอะไร
นี่
โอ้โห
มีพระองค์ใหญ่มาก
มา
ไปครับ
สองบันไดอะไรอ่ะ
โอ้ยติดเดียว อย่าลืมว่าเป็นบันไดเหล็กนะไม่ใช่ทางหิน วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาไหว้พระทำบุญและออกกำลังกายใช่ไหมบี อ๋อมีระฆังให้ตีด้วย
แล้วถึงแล้ว
แต่เวลาเดินเนี่ยต้องระวังนะถ้าก้าวพลาดนี่หล่นเจ็บ
เขามีที่นั่งให้เนี่ย
พักแน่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 
เวลาเหนื่อย
อ่าพักก่อนครับพักก่อนครับจะเป็นลมครับ
อ้วนหมูตอนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ดูเหงื่อดูเหงื่อครับดูเหงื่อ
ออกปากนะครับ
ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์นะครับไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือน้องบีมบอกว่าเหนื่อยครับหายใจไม่ทัน ป๊าแบกน้องบีมขึ้นไปนะครับขี่หลังตอนเหมือนสมัยเด็กๆนะ นี่แต่ดูจากหุ่นนะครับ หุ่นสมัยนี้ก็สมัยเด็กๆไม่เหมือนกันนะครับ
แต่ป๋าจะเดินเร็วไม่ได้
ค่อยๆเดิน
อันตราย
ใช่เพราะทางชัน
นี่ นี่นึกภาพออกมาคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆจะเดินเหินลำบาก เดินไหวแต่เสี่ยวเซขอจับก่อนเออเดินแบบนี้คล่องกว่าบีมาขาข้างขวาหนีบขาหนีบป๋าไว้เออป๋าเดินยาก
อ่า
เพราะต้องทรงตัวป๋าต้องจับ
ตอนนี้ ป๊าป๊าต้องแบกน้องบีมขึ้นแล้วเหลืออีกแค่สองสองบันไดบีมบอกว่าเดินไม่ไหว
ใช่ ถ้าไม่จับเลยอ่ะป๋าทรงตัวไม่ได้ป๋ากลัวล้มไหมครับ
บีมเขาเหนื่อย จะถึงแล้ว
เรื่องของเรื่องอ่ะเราจะไปกินข้าวที่ร้านกาแฟ
ไม่มีกับไม่มีข้าวขาย
แล้วบีมหมดแรง
โอ้ ถึงแล้ว นึกถึงสมัยเด็กๆเลยเนี่ย หิ้วบีมเนี่ย
วัดบ้านถ้ำไง
อ่าโอเค จะเหนื่อยตอนขึ้นนี่แหละ ตอนลงไม่เหนื่อยแล้ว
เย้ ถึงแล้ว
<laughs> เป็นไงความรู้สึกครับ เหมือน
เฉย
แบกถังข้าวสารขึ้นมาเปล่า อุ้ยวิวสวยอ่ะ
ๆมา เรามาดูวิวรอบๆกัน เห็นถนนเลยครับ อุ้ยลมเย็นมากเลยค่ะ เป็นไงหายเหนื่อยมาขึ้นมา
เห็นทาง
อุ้ยทางรถไฟบีม เป็นทางรถไฟเลยเนี่ยรถไฟวิ่งผ่านไปตรงนี้แหละ ตรงนู้นมีร้านกาแฟอีกครับ ว้าว อุ้ยลมเย็นมากขอพักเหนื่อยก่อน นี่ไงโค้งน้ำ ร้านกาแฟที่เรานั่งกินเมื่อกี้อยู่ทางขวามือนะครับ นี่โค้งน้ำไป ไปดูตรงนู้นบ้างเพื่อเห็นร้านกาแฟ ไหนดูสิ นี่ไง นี่ไงครับร้านกาแฟที่เรานั่งมองเห็น อยู่ตรงเจ้าแม่กวนอิมตรงนั้น
อ่า
แล้วทางไฟนี่ยาวไปถึงตรงนู้น เอาครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเจดีย์ทองแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ใส่เงินในตู้ทำบุญนะครับเดี๋ยวหาตู้กัน ว้าว ใช่ นั่นไงตู้เจอแล้ว อ่า หยอดตู้ทำบุญ ระวังลมปิวนะให้ดีนะ
แต่อย่างนี้นี่
ปิวนี้ไปเลยนะแบงค์อะ
นี่
อ่า
อ่า ไป อ่า
โอเค สาธุสาธุสาธุ ไหนนกเล่นลม อ๋อเขาไม่ได้บินเลยนะเขาแค่กางปีก โอ้ ยอด
เขาเล่นลม
เออ หายเหนื่อยเลยนี่เหงื่อที่ออกแห้งหมดแล้วครับเจอลมพัดเข้าไป ลมแรงจัด
ไม่มีแดดด้วยแหละ
ใช่ไม่มีแดด โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเราลงก่อนนะครับตอนนี้ นี่ทางลงครับ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ครับถือว่าเดินใกล้มาก โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปว่าป๋าจะพาไปไหน
บีมจะเป็นลม <laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.